ในปีพ.ศ. 2433 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ก่อตั้งกรมรถไฟขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ และเริ่มก่อสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือและสายเหนือ โดยใช้ทางรถไฟที่มีรางมาตรฐานก็คือความกว้าง 1.435 เมตร ส่วนทางรถไฟสายใต้ได้ใช้รางที่มีความกว้าง 1.00 เมตร เหตุผลที่ทางรถไฟสายใต้ได้ใช้รางที่มีความกว้าง 1.00 เมตร ก็เพราะว่าก็ต้องไปเชื่อมต่อกับประเทศมาเลเซียที่ใช้รางรถไฟความกว้าง 1.00 เมตรเหมือนกันค่ะ ต่อมาในสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนขนาดทางรถไฟสายเหนือ สายตะวันออกเฉียงเหนือ จากรางที่มีความกว้าง 1.435 เมตร ให้เป็นรางที่มีความกว้าง 1.00 เมตร ให้เท่ากับทางรถไฟสายใต้ เพื่อให้เป็นรางขนาดมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศนะคะ และในวันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูรางรถไฟที่มีขนาดความกว้าง 1.435 เมตร ที่ยังหลงเหลืออยู่ที่แขวงรถพ่วงปากน้ำโพนี้ค่ะ ซึ่งแขวงรถพ่วงปากน้ำโพนี้นะคะก็ตั้งอยู่ที่ริมแม่น้ำน่าน ตำบลปากน้ำโพ อำเภอเมือง จังหวัดนครสวรรค์ อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟปากน้ำโพนะคะ ไปทางทิศใต้ค่ะ ประมาณ 150 เมตร นี่ก็เป็นบ่อถ่ายล้อรถจักรนะคะทุกคน ปัจจุบันเนี่ยก็ได้เลิกใช้งานไปแล้วค่ะ ในบ่อนะคะก็จะมีรางที่มีความกว้างนะคะ 1.435 เมตรค่ะ ซึ่งเป็นขนาดล้อรถจักรไอน้ำในสมัยก่อนเลยค่ะทุกคน อาจจะสังเกตนะคะว่าสภาพโดยรวมเนี่ยค่อนข้างสมบูรณ์เลยค่ะ ในปัจจุบันนะคะ บ่อถ่ายล้อรถจักรเนี่ยจะเหลือให้เห็นเพียงไม่กี่แห่งค่ะก็จะมีที่แขวงรถจักรลำปาง โรงรถจักรธนบุรี และที่นี่เลยค่ะ แขวงรถพ่วงปากน้ำโพ ที่ยังคงอนุรักษ์ไว้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้ศึกษาและเรียนรู้กันต่อไปค่ะ บริเวณนี้นะคะ รถจักรไอน้ำเนี่ยก็จะมาจอดตรงนี้เลยค่ะ เพื่อเปลี่ยนหรือถ่ายล้อนะคะ ด้วยอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรนะคะเนี่ย โดยอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ยก็จะเลื่อนไปมาบนรางที่มีความกว้าง 1.435 เมตรค่ะทุกคนเพื่อถ่ายล้อนะคะ
นี่นะคะบ่อถ่ายล้ออากะด้วยสายตาเนี่ยก็น่าจะกว้างประมาณ 3.5 เมตร ยาว 10 เมตร และลึก 3 เมตรเห็นจะได้ค่ะ ส่วนรางมีขนาดไม่ใหญ่มาก ก็น่าจะเป็นรางขนาด 50 ปอนด์นะคะ แช่อยู่ในบ่อถ่ายล้อเนี่ยมาหลายปีสภาพก็อย่างที่เห็นเลยค่ะ ถือว่าแข็งแรงทนทานมากค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยการเปลี่ยนหรือถ่ายล้อเนี่ยก็จะพัฒนามาเป็นแบบที่เห็นด้านหน้าเราแล้วค่ะทุกคน
การเปลี่ยนถ่ายล้อโดยใช้แจ็คลีฟยกรถให้ลอยขึ้น แล้วค่อยเปลี่ยนล้อนะคะ ดูสะดวกง่ายกว่าสมัยก่อนเยอะเลยค่ะ และสำหรับการพามาดูรางรถไฟที่มีขนาดความกว้าง 1.435 เมตร ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ